ม้าซ้ายในตำนาน มาจะเล่นม้าซ้ายเปล่าครับ เอา เอาไม่ม้าซ้ายเว้ย เอาม้าขวาเฉยเว้ย อะไรของพี่เขาวะเนี่ย แหมหลอกด้วยชื่อว่าม้าซ้ายแต่ว่าไม่เล่นม้าซ้ายไปเล่นม้าขวา ไป ไปครับ เฮ้ยม้าขวาจริงด้วย นี่ดันครับ อืมจอครับผม มีการเอาโคนพริ้วซะด้วย จิ้มครับ เลยกินเว้ยกินครับ อืม กินครับ เนี่ยแลกกันเปล่าแลกกันเปล่า แลกกันเปล่า ไม่แลกเว้ย อือฮึ ดันขึ้นไปครับ กินครับผม เดี๋ยวเขาต้องเอาเรือกินแน่เลยผมเดา ตามเพน ดันครับดันครับ ไปเร็วเม็ดเร็ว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 เม็ด เม็ดเลยเร็วโอ้พอดีเชื่อมพอดี ฮะทำอะไร ไปครับแกะเรืออีกลำหนึ่ง เฮ้ยกินเว้ย กินครับ เอาโคนกิน กินครับผม ไงหมาโดดเปล่า เฮ้ย หมาแม่งกินเลยว่ะ กินครับ กินครับ ถอยมาครับผม ถอยมากินเม็ดนั่นเอง ลูกก้อนหนึ่งที่ หนีไปไหนหนีไปไหน โคนปิดครับ หมาโดด อือฮึ อืม อืม กินชึบชึบ ชึบชึบ ไปขุนขยับหน่อยดีกว่า ผูกม้าไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเกิดมีอะไรผิดพลาดเราจะได้ป้องกันทัน เฮ้ย โคนทำอะไรอ่ะ โคนจะมากินอย่างนี้ไม่ได้เนาะ อืม กินไปเลยดีไหมท่านผู้ชม เอาม้าโดดกินมั่งเลยดีไหม อืมฮึ ยังไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ดันขึ้นไปก่อน รอให้เขากินมา <laughs> ไม่นั่นด้วยเว้ย อ่ะซ้อนแล้วกัน กินมาเอากินมาเอากินมาดิ กินมาเลย <laughs> เอาเม็ดมาแยง อ่ะ กินเรือดีกว่า เรือไปไหน เฮ้ย ตามแผน ลุกกินเรือดิครับ งี้ อืม รอแล้ว มันต้องได้จังหวะ เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนทำอะไรได้มั่ง อืม เดี๋ยวถ้าเรากินเปิดลุกเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะ เปิดลุก อ่ะ กินไปก่อนครับ กินเปิดลุกเข้าไป ลุกซ้ำอีกทีหนึ่ง เฮ้ย เอาว่ะ อืม กินม้าหน่อยดีกว่า นะโดดไปตามนั้นเลยครับ อือฮึ กินครับ ไง เอาเรือกินหรือว่าจะยังไงดี เอาเรือกินนะครับ โอเค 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 กินครับผม กินมาก่อน เอาตามแผนข้าพเจ้า ลุกแม่งเลย ไป โอเค ขอบคุณครับ Godfather ว่ะ เฮ้ย Godfather สิบสามเว้ย มา มาขึ้น โคนขึ้น เบี้ยขึ้น โคนขึ้น เบี้ยขึ้น มาขวาแบบเต็มรูปแบบ มาขึ้น เม็ดไป โคนขึ้น จ่อครับจ่อครับจะทำอะไรครับจะทำอะไร เฮ้ยมีโดดมาซิกแซกด้วยเว้ย ดันขึ้นไปครับ โคนขึ้นอ่ะดันขึ้นไปครับ กินครับผม จิ้มครับ กินครับ เขาต้องเอามากินผมว่าละ จิ้มครับ กินครับผม อือฮึ อืม ไม่ได้ สวนมาลุกแม่งเลยดีไหม ไม่ดี อ่ะเชื่อมไว้ก่อนแล้วกัน กินครับ ไปครับมา เดี๋ยวผมจะเอาโคน กระทุ้งขุนเลยนะท่านผู้ชมมันมีขาม้ายืดให้อยู่นะครับ ใจเย็นครับกระเถิบเม็ดนิดนึงเดี๋ยวเม็ดโดนกิน อืมโอเค กระทุ้งครับกระทุ้ง กินครับ <laughs> ลุกครับ เฮ้ย ลุกเข้าไปอีกทีครับใจเย็นครับเราเป็นพวกใจเย็น อืมเอาไงดี กินโคนก่อนแล้วกันท่านผู้ชม เรือเดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกินเรือนะครับ ถ้าจะไม่กินเม็ดเราอะอ่ะผมผูกตรงนี้ไว้ก่อน อือฮึ อ่ะยืดหนีกลับมาครับ ทำไรอะเรือมาทำอะไรเยอะๆเนี่ย อือฮึ จิ้มม้าเนี่ยเขาน่าจะเอามากระโดดนะครับผมเดานะ ผมกินไปเลยแล้วกันท่านผู้ชม โอเค แล้วก็กระทุงม้าเลยครับ กินครับ ม้าหนีไปไหน ดันครับกำแพงเบี้ยเตรียมหงายลุกกินม้า ไม่หนีเหรอลุกกินม้า กินม้าครับ ดันครับ ลุกเข้าไปครับ ไปครับม้า อืม สร้างกองกำลังเอาไว้ เผื่อโดนลุกจะได้หนีได้นะครับ อ่าโอเค อือฮึ จะมากินเม็ดพี่เหรอมันกินได้ที่ไหนเล่ามันกินไม่ได้เพราะว่าเรามีน้องม้าอยู่นะครับ เรามีม้าผูกอยู่ท่านผู้ชม ม้าผูกเม็ดอยู่นะครับ <laughs> นั่นไง จะมาเล่นม้าละเขายังกินไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า เรามีน้องโคนผูก ม้าอยู่เหมือนกัน เราจะไปจ้วงขุนเขาฝั่งนี้เนี่ย เอาเลยถ้าขุนขยับเนี่ยผมโดดมาลุกมากเลยเรือสองลำโหเหนาะเนาะ ขยับขุนไหม ถ้าเขาขยับขุนไม่ดีก็ผมจะโดดมาลุกกินเรือเลยท่านผู้ชมมีให้มีให้เลือกสองลำ นั่นแน่ ให้กินเหรอทำไมเขาถึงให้กินวะ หรือว่าเขามีแผนจะทำอะไร ตัวนั้นเหรอ อ่ะงั้นครับผมก็ไปตานี้แล้วกัน โอเค รู้วิธีเขาแพ้แล้ว เฮ้ย อะไรของเขาวะ ให้ลูกตานี้โอเคขอบคุณครับ